สำหรับคราบปูนอ่ะเรามาลองตรงล้อแม็กกันบ้างนะครับ ทาน้ำยาพอทั่วๆไปก่อนนะครับให้น้ำยาเขาทำทำงานสักแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตามนะครับ อ้าวมีขี้เกลือ แปรงสีฟันดีกว่านะครับแปรงสีฟันก็ได้ ตรงแม็กนี่ง่ายเลยนะครับคือเราไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นรอยเยอะแม็กเนี่ยเพราะแม็กตัวนี้มันสีมันด้านอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วง ว่ามันจะเป็นรอยเยอะเราก็ถูได้ง่ายนะครับ ง่ายกว่าตัวรถแต่ตรงตัวรถเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับตรงตัวรถเรา เพราะมันมีหน้าของชั้นเคลียร์ชั้นแลกเกอร์อยู่ นะถ้าเราทำแรง มันจะทำให้เป็นรอยขึ้นมาเป็นรอยขนแมวอะไรครับ แต่ตรงแม็กนี่เราไม่ต้องกังวล นะเพราะฉะนั้นเราทำได้เร็วกว่า ถ้าเป็นปูนที่ติดในส่วนของล้อแม็กหรือซุ้มล้อเนี่ย นะครับแต่ถ้าแม็กแม็กแม็กเป็นแบบนี้นะครับแม็กเป็นแบบ แม็กด้านแบบนี้นะครับ แนะนำใช้แปรงสีฟันง่ายนะครับขนแปรงเขาจะแข็งกว่า ดังนั้นการถูการ ขจัดออกเนี่ยจะทำได้เร็วกว่านะครับแต่ถ้าเป็นส่วนของตัวรถตัวผิวรถ แนะนำใช้เป็น แปรงทาสีขนอ่อนๆจะดีกว่านะครับเพราะว่าขนเขาอ่อนกว่าแล้วก็ โอกาสที่เราจะไปเสียดสีหน้าชั้นแลกเกอร์ทำให้เกิดรอยขนแมวเนี่ยมันน้อยกว่า นะฮะ ฝนจะตกอีกแล้วมั้งเนี่ย แม่ เนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้นะครับจะล้างรถทีไรเนี่ยฝนตกทุกทีนะครับฝน ขนาดตุ๊กแกมันยังรู้นะครับ แปลกพอเราไม่ล้างรถเนี่ยฝนก็จะไม่ตกพอเราล้างรถฝนก็เตรียมจะตก ขนาดตุ๊กแกมันยังทักเลยอ่ะ <laughs> โอ้ตรงนี้หนาหน่อย ออกได้นะครับ ออกได้เหมือนกันแต่ใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเป็นแม็กประเภทขัดเงามาเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้แปรงสีฟันนะครับ อาจจะเกิดรอยขึ้นได้ง่ายมาก แนะนำให้ใช้แปรงทาสีนี่แหละครับ ขนอ่อนๆปลอดภัยกว่า คราบปูนที่ติดต่ำๆอย่างเงี้ยถ้าเราต้องก้มทำก็ต้องระวังกระเด็นเข้าตานิดนึงนะครับ ขนาดโดนมือยังแสบนะ เข้าตานี่ก็นะโรงพยาบาลนะครับ ต้องระมัดระวังกันหน่อยหรือให้ดีก็ต้องใส่แว่นตา ป้องกันซะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเข้าตาจริงๆก็ รีบล้างล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ หลายๆครั้งนะครับ รีบล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้งนะครับ แล้วก็ให้ดีก็ เช็คตาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ โอ้โห ตรงนี้นี่หนาแน่นแข็งปัก แข็งปักเลยครับ ออกได้นะครับ แต่ก็ต้อง ช้านิดนึงนะครับ ลองดูซิบางทีค่อยๆเคาะอ้าว หลุดออกง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอโดนน้ำยาแล้วบางทีปูนมันก็จะ เขาเรียกว่าเสียโครงสร้างไปนะครับ โครงสร้างความแข็งแรงของมันก็จะเสียไปมันก็ออกได้ง่ายๆนะครับ อ่าเนี่ยครับก็ง่ายๆครับ เสร็จละ จากนั้นเราก็ล้าง ด้วยน้ำสะอาด ขัน ดินขันนิดนึงนะ อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จเราก็ล้างรถตามปกติแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีผลต่อแม็กหรือยางนะครับ โอเค